สนาตาเดียวนี่บ่
เป็น
เออจะหน้าตาเดียวนึงนี่
เฮ้ย สองเลยว่างั้นตาแรกเขาเพิ่นปล่อยไว้
ห้อยไหววะ
เออมือคือมือบ้านนี่ละ
เป็น
ลองเชงลอง
โอ้ยอยากคู่ก็ที่หลัก
ไปห้อง
คู่ให้แห้ง
ไปห้อง
คู่ให้แห้ง
ไปห้อง
คู่ข่อยได้ได้ไปคู่เหล่าป๋องน้ำเด้อ
ไปห้อง
ซื้อ
ไปห้อง
เออ
อ้าว
ไปห้อง
อืม
เออ
หนักนี่อีกแล้ว
เขาไปกินห้อง
โอ้ย
เอ้ย
กินแล้ววะ
เขาฮอตอีกแล้วอ่ะ
กินไม่กินว่าเขาฮัดเหรอลูก
อ่า เอ้ย
ไป
นี่หยังวะ
ไป
ไม่มีตัวหยาง
ไม่มีตัวอย่าง โอ้โอ้ไม่มีใคร
แลกไปไง
เฮ้ยเขาเขาเขาเสียงอะไรตัวนี้ไหม
แลกออก
เอาหยังเขาเอาหยัง
แลกออกใหญ่มันเขา
เอาเอาเอาตามใจ
เขาเอาหยังเขา
ตามใจเอ๊ะเจ๋งแล้วเจ๋งแล้ว
เออเสื้อขานอกวะนี่
เออบ่บ่บ่
เฮ้ย
เสื้อขานอ
ตามใจเจ๋ง
เสื้อข้างนอกตี
กวะ
โอ้ไม่มีตาเดิน
แห่แล้วอีก
เฮ้ยเอาอันนี้ก่อน
เราจับตั้งมาได้แล้วเด้อมือวัน
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนเนาะ
มือแรงเนาะ
อันนี้ก่อน
อ่า
อันนี้ก่อน
เออน่ะ
โอ้จะกินพี่
เออบ่ปี้อยู่แล้วล่ะเนาะบ่ปี้เลยก็ปี้
อ่า
เออ
เออ
โอ้ยมือนี่สุดยอดเลยดีว่ะมาดีครับ
เนี่ยบางเนี่ยนะ
เอ้า
ปึ๊บไปแล้วเนาะกินสองคนข่อยบ่กินตัวเดียว
อ่า อ่า
เออ
โอ้ยมามาแล้วไหมไทย
ปึ๊บ
อ๋อคือกินแนวนั้นเออ
ไหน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 ใจตะวันมาแล้ว
เฮ้ยเอาอีกแล้วผม
อ่า
เอา เอาหำ
คือลงทุนแท้
โอ
อ่าลงทุนหลา
โอเค
้ย
ยเถอะ
ไม่ลงทุนเอา
อ่า
ให้กินเลยป่ะให้กินเลย
กิน
ให้กิน
คือบ่ให้กินมา
ให้กินบ่ไม่ซีเรียส
กิน
ตัวมาอีก
เออตกใจ
เขาให้อีก
กิน
ใจ
ไปอีก
ไรกินอีก
ไปกิน
อยากให้
ไปอีกเออ
กิน
ไปอีกเออ
โอ
เอาคือมึง้
เออ
ตั้ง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 
โอ้เนี่ยนอนนี่ดี
แน่นอนแต่ว่า มักคู่คนนี้แน่นอนนี่นี่
ตั้งใจ
เรือได้ที่กินตัวนี้
เดินว่าเออ
เด่นสำนีก็จะเล่นเนาะ
เป็นเสียเจไปห้อง
ไม่มีตัวอย่าง
ไปห้อง
อ่า
ไปห้อง
นั่นน่ะ
ไปห้อง
ตำหมากเหลี่ยมอีกแล้วหมากเหลี่ยมน่ะบ่ต่อได้เสร็จเราได้เลย
เย้
เขาอ้อยเขาอ้อยหำเหลี่ยมซื้อดอก
เออ
บาย
ไปห้อง
เขาไว้ดีใจเสือ
อ้อยดีใจซื้อยันบ่เล่นน้ำยันเครียดขึ้นตะกอนน่ะ
นั่นเหรอเอ้ย
บ่เขาจาดมาเดียวว่าแม่นหมายังก็เล่นเขาวัดบ่ได้
เฮ้ยเข้ากัน
โอ้
เออ
เอ้ย มาไหนวะ
โอ้มาจากไหนวะ
เอาไว้เหอะเนี่ยเนี่ยว่าง
เออ
กินมันดีเหรอ
ว่างหมากปั๊บมาเลยเนี่ยน่ะ
ว่างไว้เขาไม่ได้คิดเลยเขาเบิ่ง
เออ
เออ
ช่องสิพ่อไปได้ก็ไป
อ่า
จ้องพ่อไปได้กับไปเนี่ย
อุด
อุด อุด
เอาอุดแล้ว
อ้าว
เอาเงียบ
อุดแล้ว
เงียบเงียบยัง
ไปไทยละบาดเนี่ยเออ
ไปนี่
สองสาม
ไปหำไป
หืม
อ่า
ไป
ตั้งขึ้นมาไปแล้ว
เออขึ้นมา
ไปเลยบ่
อย่าโดนถามผู้บอกว่าไปไง
อ่า
เฮ้ยกินฟรี
เอา
อ่า
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ให้ให้
ให้บ่
ให้
เอาอีกแล้ว เอาเอา
อ่า
ไปนี่บ่
เออเอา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 
อ่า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 
เอาล้วนล้วนกินเนี่ย
ล้วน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 
อ่า
สะดุดความเร็วกันนะไม่ได้จานแล้ว
เฮ้ย
อ่าอ่าอ่า
เออมีตัวอย่าง
ไปไป
อ่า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 
หำยายาหำยา
ยายยัง
ต้องมีตัวยางว่าไม่ใช่เนี่ย
นี่
เฮ็ดเป็นบ่เนาะพี่แทนที่สิ
ไป
เออ
ต่อเขาฮอตพี่
สอง
สองโอ้ย
โอ้ยกระถือสองตัวบาดนี้สมน้ำหน้า
เดี๋ยวนะ
อ่า
แทนที่สิยิงพี่เขาฮอตพี่
อ่า
แม่นบ่
โอ
เออ้
ย
คอยบอกว่าสองได้ยินบ่เนี่ย
อ่า
ซื่อบื้อ
มาแพ้แพ้ตาแพ้
เฮ้ย
ยิงนี่เขากินนี่ก็กินเขาฮอตพี่ตัว
เรียบร้อย
อย่ามาอ่าน
อ่า
เปรี้ยว
ไปครับแล้วดิ
ไปท่อไหมบ่ติ
อ่า
แม่นโนแม่นแล่นเข้าวัดแล้วบ่
โอ้
บ่บ่ไปหรอก
อืม
ข่อยก็ย่านรถส้นมงส้นหมาล่ะข่อยก็ห่วง
เออ
ไปกินห้องอย่าไปซีเรียส
ได้กินบ่ได้กินบ่เนี่ย
ฮะ
มือนั้นเอาจนหลาบได้เลยเนาะแปดตาเนาะมือนั้นเนาะ
เอาสองเลยแม่เอาเลยแม่
เอาแม่สองอ่ะเอาแม่เอาแม่ไม่ใช่สองอ่ะเอาแม่
เอาแม่สอง
มันสิหด
เอาแม่เอาแม่เอาแม่แล้วหาไม่เห็นเลยนะเอาแม่ไม่ใช่
มันสิหดมันสิ เอาดีเด้
เอาแม่
ซื้อบื้อเด้อซื้อบื้อเด้อ
กองเชียร์กันเลยเนาะเออซื้อบื้อแล้วดิลงมาดิ
ของเที่ยซื้อบือวะ
เอาเขาที่ได้เขาฮอตตัวนั้น
ซื้อบื้อแท้
เอาเขาเขาเขาบ้านเนี่ย
ก็เขาก็เขาก็ลองดูตาแรกเนาะให้เขากินนั่นแม่ตาแรกเนาะ
เอ้ยตาเรียกว่า
บ่มีบ่มีบ่มี
มันมีจังไดเนาะเออเขาก็ตีล่ะให้เขาตาแรกนะเฮ้ย
มีดอก
โอ
หุ่นเห็น้บ่
เพิ่นน่ะ
อืม
เพิ่นเพิ่นเพิ่น
ครูว่าได้เลยวะ
เฮ็ดเสียงเนาะบัดนี้มันมีตายางเลย โอ้แห้งหมดคักบัดนี้
ไป
เบิดซะเนาะว่า
โอ้ยบ้านนี้เขากินบ่ย่างบ่ได้อีกบ้านนี้
เขากิน
เป็นตะเบิดหลายเด้อวะ
ไม่มีตายาง
ไม่มีตาอย่าง
เป็นตะเบิดหลายเด้อบ่เราเนี่ยโอ้
เขาไปนี่เฮ้ย
เสร็จสาม
สามที่ละ
จ่ายสามไป
สามเลยเนาะเบิดหลายแล้ววะ
สามสามที่
สาม
สาม
กินกับมุมบุละสามอาจารย์
เออสามอ่ะสามอ่ะ
มาจากมันก่อน
อ่ะสาม
เอา
ฮะนี่ยังวะ
คือไปแง่พูน
เออเอาไหมเอาไหม
โอ้
อืม
เออสี่เลยบาทที่นี่
สี่ สี่ห้าพูดแล้วบัด
สี่ห้าว่าอะไรเนี่ยเออ
อืมแต่แค่นี้ทำได้ไม่ให้ดีหรอก
อ่ะ
กินมาต้องพี่กินมาพี่
กินตกที่
อืม
เมื่อกี้ถามเขาบ่กิน
ปึ๊บนั่นเห็นบ่หามมันไปแล้ว
อ่า
มันบ่มาแล้วหามเอ้ยหันได้ไปแล้ว
สามเขาบอกเอาเดินได้กินฟรีไปละ
มาอยาเด้อหามเด้อนี่เด้อฮัดดิอยาเด้อคุณเด้อหำ
อ่า อ่า อ่า
เอา
อยาเด้อ
อ่า
กูเอาขนาดวะ
ขอร้องหำขอร้องขอร้อง
อืมเอ
เฮ้อ้เด้อ
ยครับ
ขอร้อง
ท่านครูเนี่ย
ขอร้อง
เตรียมครูเนี่ยมาแต่ใช้เตรียมครูนี่ฮะใครสอน
เออเอ้ยเอ้ยมาหันมาหันอุ้ยเขาก็มานี่โอ้ยหนีเขาฮัดอีก
อ่า
เออเออ
อย่าเด้อหำเด้อ
อย่าหำนะอย่าอย่าอย่าเต้นเต้นตรงนู้น
เอ้
อ่าอย่า
ย
โอ้ยขี้เดียดเด้หมาก
อย่าอย่าอย่าสันว่า
แล้วบอกแล้วว่าอย่าอ่อยนะ
อย่าหำนะ เออ บอกแล้วอย่าหำ
อ่
เอ้าเขาก็
นั่น
า
ขาขึ้นตัวนั้นน่ะ
ขากันคือเก่าข่อยก็ยังฮอดตัว เอาตีละข่อยที่เขาฮอดอีกอ่ะตึ๊บ
อ่า
ปึ๊บเจ้าไปใส่
เออ
อย่าไปให้พ้นนะหำไปให้พ้นไปให้พ้น้ไปให้พ้นไปให้พ้น
เอ ย แง่ตามบ่แง่
อ่า
มองไม่เห็น
มันจะแตกยังมุมนี่
หายไปอันนึง
ฮะ
เออ
โอ้ยข้ายายนะหุ่นยายนะพี่
ย่างเขากินพี่มันไหม
โอ้
ซื้อบื้อมากเลย
เป็นหยังบ่ออกเลยที่หมากนี่บ่ฮอดพี่เลยได้นี่
บอยเขากินน้ำแน่
ลาบแล้วแม่นบ่หมากนี่ลาบแล้วแม่นบ่
ไป เดี๋ยวไปวามนาน
เรียนหมากด้วย
ลาบลาบเสียนี่
วาม
เออ
ลาบ
เออเดี๋ยววามเฮ้ยวามอย่าเพ็ดอย่าเพ็ดวามอย่าเพ็ดน่ะเห็นวาม
ติดต่อว่านั่นน่ะ
ต่อเลยเนาะ
เนาะ
มองไม่เห็นเพียงห้าสิบ
เออเขาไปกินแล้วเฮาแม่นบ่
อืมแมน
อย่าไปย่าน เขาไปกินอีกโอ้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 
รู้ว่าแพ้เราเดี๋ยวเดียว
โอ้ยจะได้เขาฮอตไว้เดี๋ยววะ
ไปเฮา
กิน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 ไอ้
ต่ออีก
เอา
กินอีกแล้ว
กิน
เขากินอีกเขา
กิน
เอา
กินอีก
เขากินเนี่ย
เอา
กิน
โอ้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 เขาฮอด
เอาเอาเอา
เอาไม่ได้เขาทอดบาทนี่โอ้ย
ตายสองไหมไง
เดี๋ยว
ฮะ
เอา
ตายสองเลยกัก
เอา
ไปพี่ก่อน
กินตัวนี้
กินตัวไหนกินโลดกินโลด
กินตะบุนกินตะบุน มันกินตะบุนกระต่าย
กินโลดกินโลดกินความกินนี่เลยเนาะ ไม่ต้องพูดถึง
เขากินเขากิน
เออ กิน
อย่าอย่าพูดถึงผมไป
ต่อ
เอา
ต่อ
เอา
บ่กล้าเข้าดอกนานบ่กล้าเข้าดอก
ไป อย่ามาเขาหำ
อ่า
โอ้แม
บุ้ย
่ลูกปากแม่โอ้ยจูบ
ทานี่ เออเนาะ
คือมันดักไว้กินดักไว้ดักไว้
หนูอ่ะ
ดักไว้
ดักไว้ดักไว้ดักไว้
ดักไว้
เอาสิบ่แล่นไปไสละบาดนี้
เออ
บ่แล้วนะ
เขากินเลย
อ่า
โบโหละ
กิน
โอ้โหโอ้โห
เอออย่าออกนะ
ไปกิน
อย่าออกนะอย่าออกนะ
ปล่อยเขากินรถ
เฮ้ยเออเขากินนี่เขากินสอง
เออเอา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 กิน
เห็นป่ะ
เออ
ไหนกินไหน
ปึ๊บนี่เอากินมาปึ๊บปึ๊บผุนเอ้ย
แม
มันไม่ได้อี่ก
หมากเลย
บ่ได้
นั่น
เฮ้ย
เออมาได้สันว่า
ได้เนี่ยพุ่นขาพุ่นนี่
หาผู้นี้เอ้า
อ่า
กิน
เฮ้ยหำ
เอาเราก็ถอยตัว
ถอยว่าขึ้นไป
ถอยถอยดิ
ถอย
ถอยดิ
ตายของ
ถอยไปพูด
อ่า
ถอย
ถอยมาทางนี้เด้อ
ถอยพูดเลยเนาะ
เอาเจ้าก็มาถอยไปหันมาไง
นี่
โอ้ย
ก็คือบ่ฆ่าเขานี่
บ่อย่าพุ่งขาใจเย็น
โอ
ไป้พุ่นพุ่นพุ่นไปพุ่นเขา
ย
ไปบ่ได้
จะขา
ไปบ่ได้
ไม่หยังเขามุมก็เป็นบาน
เฮ้ย
อ่า
อ้าวเขาทำลายออกแล้วบาน
ฮอตออกไหน
ฮอตออกฮอตฮอตออกไหน
กินสองครับ
ฮอตเลยนะ
อ่
เออ
เออสอง
า
เออ
อ่
เออ
เอาเสมอ
า
เสมอดีใจยังอ่ะ
ขานอกนี่แล้วนั่นน่ะ
โอ้กันออกอยู่เจ้าแค่ทีเดียวหันว่าขึ้นไปหันว่างันน่ะ
เออ
โอ้ยชนะแต่ก็พูดแล้ว
เลี้ยนหนีไปบุญ
เออ
เจ้าคือถอย
ความสนุกแล้วนะ
เอ้ย
โอ้ย
ตามอีกแล้วเนาะ
เออ
ตามอีกแล้วใช่ไหม
มาอีกแล้วมากนี่มาอีกแล้วนี่มากนี่นี่
ไป ไปเฮา
นั่น
เก่ามุมไปเลยไล่เก่ามุมหมดแล้ว
ไป
ไปเฮา
มามันอ่ะโอ้ยต่อ
กิน
โอ้ต่อ
ทิมแล้ว
กิน
เลยวะ
เหลือ
ไป
ไปเฮา
อ๋อ
ต่อกิน
ไป
ต่อทิมเออ
ไปไปต่ออย่าไปต่ออย่าไปต่อพุ่นอย่าไปต่อ
ไป
ไปเฮา
เอาคือพวกเขากินพี่
ไปเฮา
ไม่มีตัวอย่างแล้ว
ไม่มีตัวอย่าง
ปาดโซ่หมากมันก็เลี้ยงกันตายลายเดี๋ยวว่า
ไป
เออ
ไม่มีตัวอย่าง
อ่า
เอาละผู้ใดเป็นไผละ
อ่าไปไปแล้วอ้าว
ต่อ
เอา
สองไง
เอาสองเอาสองเอาสองแล้วสองแล้วผม
สองไม่ใช่
สองเขากินพี่ก็เบิ้งเนี่ยติล่ะ
สองอีกแล้วสองอีกแล้วสอง
กิน เอา พี่พี่กัน
เออ
เออพี่กัน เห็นป่ะว่าต้องไปสอนไม่ต้องซีเรียสวะ
เออ
มาเต้นเสร็จก็กินคือเขากินนี่กินนี่โอ้ย โอ้ยหำเอ้ยมาแล้ว
เอาฮอต
เอาฮอต
เอาเอามา
วางนี้
ขารถ
วางตรงนี้พอ
เอา
ยังบ่ขายกะ
เอาหำเขาฮัด
อ่ายังบ่ขายกะ
ว่าว่าว่าอย่าซีเรียส
กินสองไม่กิน
ไม่ไม่ไม่อย่าอย่าอย่า
เอออย่าอย่ากินแล้วเด้อเหรอ
อย่าเด้อหำอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อมานี่ก็แน่นอน
อ่า
ฮอตออกมาได้แล้ว
ออกบ่ได้
ฮอตออกมาได้แล้วนี่
บ่ได้เลยนะฮอดน่ะ
มึงต้องพูด
มาขังไว้มาขังไว้ มาขังไว้เอาฮอนมาขังไว้
บ่ได้ดูเลยฮอด
เอาฮอนมาขังไว้ เออหันละ มาตาหนึ่งบ่เนี่ยเอามาตาหนึ่งหันฮอนเออนั่นละ
เอาเอาไปนี้เฮา
นั่นที่ไปใส่
เอา
ไปจับกินตัวเนาะเอาไปกินตัวละโอ้เขาจะมาตัวไหน
นี่ดิ
เอาไปเลย
เอามานี่เอามานี่
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยออก
ไปคอยเขากินเลย
เอามานี่
มาเลยออกมาเลยออกมาเลย
ถอยไปสุดปุ่นอ่ะ
เอาคอยจะกินเจ้าเลยเนาะ
เปิดกินเขาเปิด
ถอยไปสุดถอยไปสุดไม่ถอยไปสุดวะ
เปิดกินเอา
ถอยไปสุดได้ไหม
ยายาทำยา
สุดเลย
ยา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 ไปนี่ห้องไปนี่บ่ไม่เขาฮัด
โดนขังแล้วฮอตอ่ะโดนขังแล้ว
คนละตัวเขาฮัดได้อีกตัวนึง
อ่า
สอง
เออสองใส
อ่า
บ่ได้แก้ดอกยากต้องเอาเขามุมก่อนเอาเขามุมก่อนเอาเขามุมมาก่อน
สองใส อย่า ผู้สองมาเล่นนะลูกนี่
เออ
เออ
เอ้ยใครเขาฮัด
กิน
ได้คือเก้าสองโอ้บ่
สองใส
บ่ถือ
ลองใส่
ลองซ้ายลอง
ซองไส้ซองไส้
โอ
ซ้าย้ ลองซ้าย
ก็นี่เด้จับนี่ดิ
ใคร
นี่จับนี่ไล่กินสองนี่
สอง
ห่วย
สอง
เออ
ค่อยเขานี่ไม่วม
ขามาพี่อีกข่อยเอาดีล่ะอ่าน
ข้ามค่อยเป็นไห้วม
อ่านโอ้สลาดเยอะแต่บ่มาทางนี้เลยวะ
เออ
ไปมาต่อที่วมมันนี่ไปจะมาเจอพี่ไหมวมไหมเอาไล่กินบ่หำไล่กินบ่
ได้กินแล้ว
เอ
คือโดนแดดได้เนี่ย
้ยเขาฮัดอีก
เออ
เออ
น่าเสียวฮันที่ตัวแม่งคิดว่า
บุญเลยเนาะยาทำยาหัดเขาก็เลยผมฮัดหรอกค่อยกินทำมันนี่
อ่า
เออคาคาคานั่นจบ
ขา ขาบ่
ขาบ่ได้อีกขาบ่เป็น
เดี๋ยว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 ขาตัวนี้เอาตัวนี้ขาเนี่ยเขาอีกแล้วเอาไข่ให้ขาบ่
อืมอืม
อ่า
โอ้ยให้ขานั่น
เฮ้ยเรียนจะไหนเลยเนาะมุก
เออ